วันนี้จะเป็นเมนูบ้านๆ ปลาดุกย่าง ซื้อมาย่างเองนะจ๊ะ ย่างเตาถ่านมันจะมีความหอมมากมาย ปลาดุกย่างนะจ๊ะ เออเราซื้อมาหลายตัวนะจ๊ะ เราจะย่างสักสามตัวเนาะ ปลานิลเราจะไปทำน้ำพริก น้ำพริกปลาย่างนะจ๊ะ ไปจ้า นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ปลาดุกย่าง มัน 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 มันเหมือนจะไหม้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ไม่เป็นไร รอบแรก นี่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 เดี๋ยว ปลาเนี่ย ปลานิลเราจะไปแกะ ไปตำน้ำพริกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูนะ น้ำพริกมันจะหอม นี่ไง แม่ไปผสมมาเรียบร้อย ใส่ถั่วเน่าด้วย ถั่วเน่าไปปิ้งเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ผักต้ม ผักกาดดองนะจ๊ะ อืม นี่ ตาโต้แทะไปแล้วปลา กินเงียบ ไม่ทัน นี่นะจ๊ะ เมนูบ้านๆนะจ๊ะ มื้อนี้เนาะกินแบบง่ายๆ เราอย่าไปกินอะไรยุ่งยาก แค่ยุ่งยากตอนเราไปจุดเตาถ่านเฉยๆนะจ๊ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปกินกันนะจ๊ะ เมนูอร่อยๆแบบนี้เนาะเราก็ตักน้ำพริกปลาย่างที่ใส่ถั่วเน่าย่างคลุกเคล้าลงไปนะจ๊ะ อืม คำแรก อืม ผักดอง ผักกาดดองจากตลาด อืม อร่อย ถั่วเน่าเคยกินครั้งแรก นี่เดี๋ยวเราไปดูแม่ อืม อืม แม่ก็บอกว่า มีข้าวน้ำพริก แต่ว่าตักข้าวต้มมากินใช้ได้อยู่ อืม เป็นการมุ้งมิ้งนะจ๊ะ แม่กำลังแกะไข่ต้มกิน เอาแต่ไข่ขาว ไข่แดงก็โยนไว้นะจ๊ะ อืม อร่อย นี่ ขอใช้มือมันจะอร่อยมากกว่าใช้ช้อนไหม อร่อยที่สุดนะจ๊ะ ฝีมือแม่เนาะ อาหารเมนูง่ายๆนะจ๊ะ อย่าไปกินอะไรยุ่งยากใช่ไหม นี่ อืม สุดยอด ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปอาหารบ้านๆ เมนูง่ายๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปแทะหัวปลา เนื้อปลา ดุกย่าง หอมๆนะจ๊ะ ไม่ต้องทำอะไรมาก ปลาดุกย่าง ล้างเกลือให้สะอาดเรียบร้อย เสร็จแล้วก็หมักด้วยซีอิ๊วดำ แล้วเราก็จุดถ่าน ย่าง อร่อย เมนูง่ายๆเนาะ ฟินๆนะจ๊ะ นี่เห็นไหม กินอะไรมากมายยุ่งยากใช่ไหม กินมากมันอ้วนนะ เอฟ ซี อืม จะกินข้าวกับปลาไม่อ้วนหรอก แต่เนี่ยหัวปลาชอบมากเลย มัน มันมีอะไรนะ ตับปลาอยู่ข้างบนนะหัวเนี่ย อืม แม่ก็นั่งมองว่า เนื้อมีไม่กินนะจะกินหัว มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวนะจ๊ะ เอฟ ซี ขอบคุณที่รับชมเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า ชมให้จบคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง อีกแล้วเรา บอกเข้าใจคือการจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจางย้อนควายตามแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่น